ครับผมวันนี้ฮะนาบิลฮะมาเป็นคู่เปิดหัวของศึก RWS ราชดำเนิน World Series ในรอบ final นะฮะ เจอกับทางเพชรเอกนะครับผมนาบิลอามานนะครับผมจากทางวีนัมครับ แล้วก็เพชรเอกครับผมเดินเข้าไปต่อยท้องครับ วันนี้นี่เหมือนนาบิลเนี่ยทำน้ำหนักไม่ได้นะฮะอ่าก็เลยต้องปรับขึ้นมานะครับ จริงๆ ตอนแรกน่าจะไปต่อยอยู่ในช่วงถ่ายทอดสดนะครับ แต่ว่าพอทำน้ำหนักไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ช่วงของ prelim แทนนะครับ เดี๋ยวดูฮะว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับนาบิลรอบที่แล้วนี่เสมอกับนักชกกัมพูชานะครับแหมจริง ๆทำได้ดีฮะแต่ว่าโดน หมัดเข้าไปให้โดนนับนะครับ มาวันนี้ตั้งอกตั้งใจครับ สูงยาวเลยนะฮะนาบิลอามานฮะ เดินเข้าหานะครับผมเด็กหนุ่มนะครับ อายุยังไม่เยอะนะครับผม อุ้ยหมัดขวาดอกนี้สวยครับผมแต่ว่าเจอเพชรเอกสวนด้วยเตะขวาครับนาบิลนี่ฝั่งสีแดงนะครับผมกางเกงสีดำครับ เดินลุกเข้าใส่ครับผมนี่ฮะโอ้เพชรเอกครับอืมออกอาวุธได้ดีเลยทีเดียวครับนาบิลนี่ได้เปรียบในเรื่องของระยะอาวุธนะครับ ว่าความอึดความทนเป็นยังไงครับ เดี๋ยวดูกัน อ๋อโทษทีนะครับผมเมื่อกี้มีคนเดินผ่านนะนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรครับ เอาครับ ตอนนี้ จิ้มหมัดไปโอ้ย มาครับ เตี้ยกว่าครับผมเพชรเอกแต่ว่าความแข็งครับประสบการณ์เดินเข้าหาอุ้ยแข้งซ้ายของนาบิล เตะเจาะยางมาฮะหมัดเหวี่ยงแล้วเตะเข้าไปอีกทีโอ้ยสามยกนะครับผมมีคะแนนทุกยกนะครับ แล้วก็โชว์คะแนนให้ดูด้วยนะครับ เดินบุกเข้าหาครับผม จีบสกัดไว้ก่อน ดูครับความสูงความยาวของนาบิลนี่เป็นปัญหาเลยทีเดียวอุ้ยเตะมาครับดึงหลบไปได้ครับ จังหวะเมื่อกี้นาบิลนี่ความ มีทักษะพื้นฐานจากเทควันโดด้วยนะครับผมก็จะมีสเต็ปการออกอาวุธที่รวดเร็วว่องไวด้วยนะแต่ว่าพอมาฝึกมวยไทยก็เข้าทางครับ ด้วยอาวุธยาวๆอย่างนี้นะฮะสามารถที่จะเล่นเข่าเล่นถีบนะฮะ เข่าหน้าคู่ชกได้ง่ายๆ แล้วดูฮะต่อยท้องไป เพชรเอกแก้ยังไงเตะขวาสูงมาเตะมาฮะนี่ดึงหลบได้ครับเนี่ยเพชรเอกต้องระวังเรื่องระยะอาวุธนิดนึงครับ แต่ว่าถ้าเข้าวงในได้ตัดได้ก็ดีครับ ดูครับหมัดมาแล้วเตะมาจับไว้แล้วเตะขาไม่ถึงครับโอ้โหนาบิลถีบสกัดไว้ได้ก่อนครับ อืมสนุกเลยนะฮะไฟนี้ครับ เอาฮะตอนนี้เวลาใกล้จะหมดนะครับผมอีกประมาณยี่สิบวิโดนหมัดขวาเข้าไปแล้วแข้งซ้ายครับโอ้ยรุนแรงเลย เอาฮะเดินเข้าใส่แล้วเข่าสูงขึ้นหน้าครับฟันศอกฟันศอกครับผมว่ายังไงครับเพชรเอกโดนเข่าไปสองที่ถีบสกัดไว้ก่อน โอ้ย อังุยเอาเมื่อคัดมาแล้วล่วงลงไปครับโอ้โหนี่ฮะโอ้โหหมัดกระทุ้งล่างนะครับผมโดนเข้าไปที่คางครับแล้วก็หมัดซ้ายครับโดนเข้าไปว่ายังไงฮะไหวหรือเปล่าครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับผมหมดเลยฮะในยกที่หนึ่งครับผมโอ้นาบิลครับสุดยอดฮะแม่อีกนิดเดียวนะครับเมื่อกี้โอ้ตอนนี้ฮะคว้าชัยชนะไปแล้วครับผมสำหรับนาบิลอามานครับ อ่าไว้เดี๋ยว ดูกันนะผมโอ้เปิดหัวมาก็ ที เค โอ แล้วครับ ยังไงฝากด้วยนะครับผมสำหรับมวยไทยนะครับผม RWS ครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม MUAY THAI HERO ครับได้ทางทาง Facebook และ YouTube รวมถึง TikTok นะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ